มาแล้วก็ตัดหลังโซฟาแล้วครับชิ้นนี้นะหลังโซฟา
นี่ครับใช่ฮะ ก็จะค่อยๆตัดไปเรื่อยๆตรงนี้อาจจะเสียเวลาหน่อย
ตัดมา
ใช่ครับ
พอตัดแล้วก็ยกเข้ายกออกได้นะฮะนะจะใส่เมื่อไหร่ยังไง
ใช่ใช่ครับคือเพื่อเป็นการเช็คว่าตรงนี้เราตัดแล้วเราเป็นชิ้นของมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ครับ โอ้ตรงนี้อดทนเยอะเลยนะ
ใช้ความอดทนครับ
น้องอาร์ตนะฮะแต่จะให้สวยสวยตรงนี้ฮะ
คือสวยใช่ครับเพราะว่า
นะ สวยตรงนี้ก่อน
การตัดตรงนี้มันจะเกิดความคมของงาน เพื่อเวลาปรับสีปรับน้ำหนักในขั้นตอนอื่นๆมันจะทำให้งานดูคมเหมือนอย่างวิดีโอตอนที่เราให้ดูครั้งที่แล้วที่มัน
ครับ ครั้งแรกนะฮะในเบรกแรก
ใช่ มันจะเป็นอย่างนั้นคือมันจะแยกชิ้นแยกชิ้นกันไปเรื่อยๆใช่ครับ
อันนั้นเกิดจากการตัดมาแล้วด้วย ครับครับเข้าใจครับเข้าใจแล้วนะครับ
มันจะเป็นการตัดไปเรื่อยๆครับ
นี่ก็คือการตัด นะฮะในงานเขียน Perspective Interior
ใช่ฮะ
ตัดแยกชิ้นเฟอร์นิเจอร์เลย
ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็
รู้สึก
ทำโทนสีทำอะไรให้เรียบร้อย
ฮะคือมันจะมีขั้นตอนนิดนึงมั้งรู้สึกว่าจะเป็นขั้นตอนการปรับสีคร่าวๆของตัวหนึ่งของเก้าอี้ของโต๊ะตัวหนึ่งอยู่นะฮะ
อ่า ฮะ อ่ะทีนี้เราก็ดึงเนี่ยสามารถดึงกลับ ดึง
เช็คเราจะเช็คตลอดครับ
เช็คได้หมดเช็คได้หมดนะฮะ ดึงไปดึงมานะฮะให้เห็นภาพทั้งหมด
ครับผม
ได้เลย
เนี่ยอย่างตรงนี้นี่ตัวนี้เป็นสเปคมาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ นี่คือสเปค
อ่า
ขาไม้มาอย่างเงี้ยนะ
ครับขาไม้มาผ้าบุมาเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเริ่มเช็คดูเราก็จะวางทาบกันนั่นแหละฮะว่าเราจะต้องปรับให้เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำหนัก
อืม อืม ครับ
feel ประมาณไหนเราก็จะทำให้มันใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยเนี่ยครับมันจะเริ่มปรับทีละตัว
อืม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 
เพราะว่ามันเป็นชิ้นๆอยู่แล้วเราสามารถไล่ทีละตัวได้เลยเทียบกับสเปคเป็นทีละตัวไปเลยครับ
อืม นี่สีประมาณนี้
ครับ
นะฮะ
สีให้ตรงกับผ้าบุอะไรอย่างเงี้ยครับ
เข้มนิดเข้ม เข้มนิดนึง
ครับ เพราะว่าทุกบางทีเรามันช่วยในการแก้ปัญหาเวลาลูกค้าเขาต้องการแก้งาน
แก้งาน
บางทีแค่ สีอาจจะเป็นสีเหลืองแต่เขาต้องการสีแดง
ฮะ อืม
เราก็แค่มาปรับสี
ปรับสีในชิ้นนั้น
ใช่ครับแต่ในขณะที่ถ้าเราทำงานมือเราก็ต้อง
นะครับ โอ้โหนั่น
มาทำระบายใหม่ถูกไหมฮะใช่ครับ
ฮะ ซึ่งถ้ามันเข้มอยู่แล้วก็แก้ยากมาก
ใช่ใช่ครับ
นะครับแก้ยากมาก
แต่ตรงนี้เราเผื่อวิธีตรงนี้ไว้เพราะว่าบางทีมันไม่ใช่แก้ครั้งเดียว มันอาจจะแก้หลายครั้ง
อืม อ่า
ใช่ครับ
นี่กำลังทำหน้าโต๊ะนะฮะ
ครับก็คือเราก็จะดู
ทำหน้าโต๊ะ
image ไปด้วยแล้วก็ทำไปด้วย
เออ ฮะโต๊ะที่เป็นแบบฟอร์มตรงนั้นนะฮะแล้วมาทำหน้าโต๊ะ
ใช่ครับ
นะครับ
เนี่ยมันจะมีการปรับสีนิดนึง
อืม
เนี่ยคือเราจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปเนี่ยแล้วก็ปรับสีเพิ่ม
อ่าครับ
พยายามปรับให้มันตรงกับ material ของที่เขาให้มา
ครับ
ประมาณนั้นนะครับ
โอ้นี่ดูแลละเอียดมากเลยนะฮะ ครับ
เนี่ยเราก็จะ
โต๊ะได้เข้มแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะ
อันนี้อาจจะเป็นสีโอ๊คเข้ม
ใช่ครับ
นะฮะ หน้าโต๊ะก็สีแบบ
อ่า
พีชนะฮะหรือสีวอลนัท
ค่ะค่ะใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
คือเราบางทีเขาให้แค่ image มาแต่เขาไม่ได้ระบุว่าเป็นวัสดุอะไรเราก็แค่อิงตาม image ก็พออะไรอย่างนี้ด้วยครับแต่บางงานเขาอาจจะระบุ
ก็มีวัสดุเลย
ใช่อาจจะแยกวัสดุบางอย่างว่าไอ้ top ตัวนี้อาจจะเป็นหินนะเป็นกระจก
เป็นกระจกหรือเป็น
อะไรก็ว่าไปอีกที
หินอ่อนหรือเป็นอะไรพวกนี้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ฮะ ขั้นตอนนี้ก็สะดวกด้วยเพราะว่า อาจจะไม่ใช่ ขั้นตอนนี้คือการทำสีเราอาจจะส่งให้อีกคนนึงช่วยทำก่อนก็ได้คือหลังจากผมปาดสีเสร็จ
ครับ
ผมก็จะส่งให้คนตั
ครับ
ดทุกตัวเสร็จแล้วก็ส่งให้คนทำสีอย่างนี้อีกทีหนึ่งก่อนก็ได้ครับ คือตรงนี้เป็นขั้นตอนของการทำสี
อืม
ไปจะทำทีละตัวทำไปเรื่อยๆหรือว่า
ฮะ
ถ้าสมมติว่า จะช่วยกันอาจจะส่วนคนคนหนึงอาจทำผนังคนหนึงทำเฟอร์นิเจอร์ร้อยตัวทั้งหมด
อืม อืม
อย่างเงี้ยแล้วค่อยเอามาประกอบกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
แล้วค่อยเติมน้ำหนักจบเงาอีกทีอะไรประมาณนั้นนะครับ
พวกคุณนี่จะรู้กันเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
วิธีการแบบนี้ใช่ไหมขั้นตอนแบบนี้นะ
ใช่ครับ ฮะ
เฮ้ยเองเดี๋ยวเนี่ยนะ
ใช่ใช่ครับ
ทำเก้าอี้ทำโต๊ะให้หมดเลย
ใช่ช่วยทำตรงนี้ปรับสีไม้อย่างเดียวนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าปรับสีพื้นๆไว้แล้วอีกคนนึงใส่น้ำหนักมาอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า อืม อืมอืมอืม นะครับ เอาละครับทีนี้ไปดูเร็วนิดนึงนะครับ นะฮะเราพอจะรู้คร่าวๆแล้วว่าเป็นการไดคัตนะฮะตัดเฟอร์นิเจอร์ออกมา
ครับ ครับผม
และขั้นตอนต่อไปยังไงครับ
คือขั้นตอนต่อไปมันก็จะเหมือนไอตัวภาพวิดีโอที่
ฮะ
ภาพที่แล้วที่เป็น
ภาพในเบรกที่แล้ว นะฮะ
step step ที่เป็น step step นะฮะ
ว่าการใส่
ครับ
เฟอร์นิเจอร์ใส่อะไรลงไป
ครับ
นะครับ มีภาพมาให้ดูหน่อยไหมครับ ก็คือเหมือนเมื่อ
อ่า
เบรกที่แล้ว
ครับ
ที่เป็น
ที่เป็นขั้นตอนที่
ขั้นตอนการใส่ไป
เราก็ทำไปทีละส่วนทีละส่วนทีละส่วนไปเรื่อยๆครับ
ครับ อยากให้เห็นภาพนิดนึงนะครับ
ครับ
ฮะ
อ๋อนี่ก็เป็นงานที่จบแล้ว
อันนี้แบบอั นนี้แบบ ที่จบเลยสมบูรณ์แล้ว
สมบูรณ์แล้วก็จะเป็นประมาณพวกอย่างนี้แหละครับ
นะครับ โอ้โหนะ อันนี้คุณต้องปรับหลายเที่ยวเลยนะแต่
ปรับเยอะเหมือนกันครับ
นี่ผมกำลังดูว่าวิธีการทำเหมือนที่ น้องอาร์ต
เหมือนเคยลง
ใส่ขั้นตอน
ครับ
มาให้
เราพยายามจะอิงลักษณะของงานมืองานที่เราเคยทำบนกระดาษอยู่ มันจะยังคงมี รอยกระดาษรอยของสีรอยช้ำๆของสีใช่ครับ
ช้ำๆอยู่ชุ่มๆอยู่
ครับเราพยายามรักษาตรงนั้นไว้เพื่อให้มันเป็นงานดูลักษณะของงานมือ
นะครับ
ครับ
นี่ผมว่าเป็นเอกลักษณ์เด่นเลยนะเป็นจุดเด่นมากที่สุดในงานประเภทนี้
ครับผม ครับ
คือ จะบอกว่าคนเขียน perspective แต่ละคนก็จะมีสไตล์ มี character ของตัวเอง
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
สไตล์ที่เป็นสี กึ่งสีหมึกสีน้ำอันนี้แหละ คือตัวตนของอาร์ตเลย
ครับ ครับผม
นะครับซึ่งผมดูแล้ว ทึ่งทีเดียวนะครับ
นี่ก็เป็น นี่งานเสร็จงานสำเร็จไปอีกตัวใช่ครับ
นี่งานสำเร็จแล้วนะฮะอันนี้คืองานส่งลูกค้า 100%
ใช่ครับ
นะครับเป็นงานห้องน้ำ
ครับ
ซึ่งจากที่น้องอาร์ตได้ present ให้ดูนะครับ
ครับ
เป็นไปตาม process
ใช่ที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้แหละใช่ครับ
เป็นไปตามขั้นตอนที่คุยกัน ก่อนหน้านี้นะฮะ
ใช่ฮะ
คือการปาดทั้งหมดก่อนแล้วก็ไล่เก็บรายละเอียดผนังพื้น
ใช่ ครับ
อย่างนี้พื้นนี่เป็นหินอ่อน
ใช่ครับ
นะรูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะพื้นเป็นหินอ่อนแล้วก็มีแสงเงานี่ทำหลังสุดเลยไหม
ใช่ครับแสงเงานี่ทำ
แสงเงานี่ทำหลังสุดนะ
เราจะเช็คทีหลังสุดเลยครับ
ว่าแสงสมมติแสงเข้ามาจากนอกประตู
ครับ
เงาจะตกยังไง
ใช่ใช่ฮะ
เนี่ย
ความยากของงานพวกนี้อาจจะมีตรงส่วนที่เป็น pattern ต่างๆด้วย
ครับ
pattern พวกนี้คือยังไงมันก็ต้องทำในคอมสะดวกกว่า
ครับ
เพราะว่าแต่ก่อนการเขียนมือก็การที่จะมานั่งเขียนแต่ละอย่างนี่คือค่อนข้างใช้เวลา
ใช้เวลานะ
ครับและเวลาแก้อย่างเงี้ย
อย่างลายกระจกเนี่ยโอ้โห
ถ้า ใช่ครับถ้าสมมติว่าเขาแก้นิดนึงในการเขียนมือแต่ก่อนคือมันต้องทำใหม่เลย
ฮะ ครับ
ในขณะที่ในทำคอมแล้วคือ มันทำง่ายขึ้นมันแค่ยืดขยาย เพิ่มเปลี่ยนอะไรมันทำได้ง่ายขึ้นนะฮะ
ก็ช่วยให้งานของเรานี่มีคุณภาพ
ครับ
สวยขึ้นแต่ว่าที่พี่ขอยกย่องคือสไตล์ของอาร์ตนี่ก็ยังอยู่
ครับ
เป็นตัวตนของอาร์ต โอ้โหอันนี้สวยนะ
พยายามให้คงเหลือ
นะ
ความเป็นไม่อยากให้ มันดูเป็นคอมเกินไปใช่
เป็นคอม เพราะว่าคอมนี่มันจะแข็ง
ครับ
โดยทั่วไปนะ
ความรู้สึกส่วนตัวอาจมัน
ความรู้สึกของคนมันก็จะแข็งมาก
เราอาจจะคิดว่ามันดูแข็งทื่อไปเราก็เลยให้มันดู
มันจะแข็ง
soft ๆลงหน่อยด้วยการที่มันทำยังไงก็ได้ให้มันดูเหมือน มีเป็นทำบนกระดาษ
ทำบนกระดาษ
ใช่ครับ
ที่เป็นเหมือนกับการปาดน้ำลงไปเนี่ย
ใช่ครับ
นะครับ มีภาพไปดูเรื่อยๆนะฮะตอนนี้นะฮะ เป็นงานเขียนที่โอ้โหวันนี้ก็มี
นี่ครับ
exterior หน่อยๆนะ
ครับ
นี่คืองาน
exterior ก็เขียนสนุกหน่อยเพราะว่าบางที
<laughs>
อะไรที่ยุบยิบยุบยิบต้นไม้ตึกเมฆอะไรอย่างเงี้ยมันเขียนแล้วมันสนุกดีฮะเหมือนเขียนวิวอะไรใช่ครับ
ต้นไม้ นะครับ สนุกนะฮะต้นไม้แล้วก็ เงาของต้นปาล์มที่พาดลงไปบนผนังอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
สนุกสนานมากนะครับ
ครับบาง
ตอนนี้ให้รันภาพไปดูนะฮะนี่ก็คือ
ครับ
ฝีมือของน้องอาร์ต
ฮะ
นะฮะ
ครับ
ผมขอยกย่องนะครับว่า หนึ่งในตองอูเหมือนกันนะฮะคนนี้นะครับคือคุณทิฐิ
ครับผม
ลวดทองนะครับน้องอาร์ตนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็ยังรับงาน
ก็ยังทำอยู่ครับ
ใครที่สนใจอยากจะให้งานอาร์ตเนี่ยติดต่อยังไง
เดี๋ยวเข้าไปตามไปดูใน
ในเว็บไซต์
ห้อง
เอาที่ไหนดี
เพจรวมห้องเส้นสายสถาปนิกก่อนครับ
เส้นสายสถาปนิก
ครับคือผมตอนนี้ผมกำลังอย่างเชิงดูคนที่สนใจผมก่อนว่ามีคนสนใจงานแนวนี้อยู่หรือเปล่า
ครับ โอ้โหมีแน่นอนน้องอาร์ตมีแน่นอนเส้นสายสถาปนิกครับต้อนรับน้องใหม่นะครับนี่ฮะคือน้องอาร์ตนะฮะเดี๋ยวเข้ามาเลยนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่จะคอยเป็นผู้ที่จุดประกายให้กับท่านผู้ชมนะครับน้องๆหนูๆวันนี้คงจะได้ความรู้ มากพอสมควรนะครับ วันนี้ขอขอบคุณน้องอาร์ตนะครับ
ครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการของพี่นะครับ
ครับผม
ขอขอบคุณฮาวายไทยเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์สวยๆนะครับ อย่างเงี้ยลงสีสนุกเหมือนกันนะ
ครับสนุกครับอย่างนี้สนุก
สนุกสนานนะครับครับ เวลาหมดลงแล้วนะครับ ความรู้กับงานดีไซน์ดีๆนะครับ มีมาให้ชมกันทุกค่ำคืนวันจันทร์แบบนี้ครับ กับสนทนาสถาปัตย์ครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ